สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง พามาพามาป่าข้างๆกันนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งผักกูดจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งแน่จ้า เอ้ยพุ่นน่ะ ต้องฝ่ามาเก็บจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันแก่หนีปลาหมดพุ่นน่ะ หลายนะจ้ะเนาะพูดโพอีหลีพุ่นน่ะเป็นดงเป็นดงอยู่พุ่นน่ะ ป่าอยู่ข้างบ้านแล่นมายามใดก็ได้พุ่นแล้วเพิ่นขี้คุยบ่ได้แท้ <laughs> ส่วนเพิ่นสิมาหอดป่ามามามาจัดการเก็บกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยจะมันคักหลาย เดี๋ยวช่วงนี้น้องจอยนะพาเก็บกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มสาบลาบอยู่พุ่นน่ะ น้องจอยพาเก็บกันเดี๋ยวน้องจอยสั่งสิพาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังมันมันบานแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าต่อยต้องพาพวกเจ้ามาเฮ็ดคลิปเก็บซะก่อนพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้บ่ถือว่าแก่แล้วจ้ะเด้อพุ่น นี่ไม่ถือว่าแก่นะจ๊ะ พอดีเก็บจ้ะ นี่นี่ นี่จังสิ นะ ก็เลือกเอานี่เอา น้ำตำแย่เด้อมื้อนี้เด้อมึงแน่นี่ อู้จะมันงามหลาย สุดยอดเนาะจ้ะเนาะ มึงแน่นี่ มึงนะ กำลังแตกสับลาบขึ้นมาอยู่ เก็บใจกระเฝ้าเก็บไปกินช่วงนี้ กระตาหน่อย ปีตำแย่ น้ำตำแย่ มาคักแท้ มึงแน่นี่สวยก็เลือกได้เด้อมื้อนี้เด้อ มึงแน่เจ้าก็สิเลือกเอาแบบนี้ อืม จ้า มาตอบ เมื่อวานนี้แล่นไปเบิ่งไอ้บ่อปลาน้ำมันขึ้น มึงแน่นี่จ้ะ มื้อเช้านี้ฝนตกหมดเช้าหมดสวย คิดในใจว่าโอ้ย จะได้ไปเก็บยอดผักกูดอีกบ่เนาะเนาะ สุดยอดเลย ความสวยความอวบของเพิ่นนี่ พาเลือกเอา ยอดอวบๆสวยๆ ไปแก่กันกิน นี่นี่ กำลังพอดิบพอดี เบิ่งแน่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ อย่ามาตอมแล้วยุ่ง ยุ่งตอมหน้าเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย ถุงมือมันใหญ่กว่ามือเวลาเก็บมันบ่ค่อยมันบ่สะดวกไหมจ๊ะ อ้ายก็ซื้อถุงใหญ่มาให้โพด สุดยอด เจ้าสิเอาแบบใดพี่ อืม อืม ไปแกงส้มเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก <laughs> สุดยอดละไป อืม เลือกเอาแต่แบบว่า อวบๆไปเลยพุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะ สวยเลือกได้ขนาดเด้อ นี่นี่จ้ะ อืม พุ่นน่ะ เอ้า อืม คันบ่ฟ้าวมาเก็บนี่จังหน่อยนี่ เท่าทิ่มหมดนี่ สุดยอดเลยว่าสันตัว เก็บไปแจกไอ้ สาวฟิลิปปินส์สาวเวียดนามอยู่ที่ทำงาน อันนั้นเก็บยังไปให้ก็กินเบิดซำนั้นก็ได้ บ่เคยกินก็อยากลอง <laughs> พากันคักอยู่เด้ เขาเชื่อใจจอยเขาใจเก็บยังไปเขากินเขาก็กินเขาว่าเขาเชื่อใจจอย เขาว่า เธอยังมีชีวิตฉันกินแล้วฉันก็บ่ตายเขาว่าแม่นอยู่เธอเธอพูดถูกมากเลย พูดนะเอ้ย เก็บเอามือแล้วกระตาหน่อยนี่ก็เลือดแล้วนี่ มึงไงนี่ มึงไงนี่ อ่อนๆนี่สุดยอดเลยว่าสันเถอะ อืม ยอดอวบๆสวยๆโอ้ยนะ กำลังสวยงามมากละ มามื้อนี้ไข่แน่ มาเหมือนจะว่ากล่องจอยมันบ่ชัด พี่สุวรรณเราก็อยากมาเก็บน้ำอยู่ แต่หังบ่ได้แล่นไปฮับเรา ก็สิแล่นเข้าแล่นออก พอดี หมดเวลาพอดี นี่ กำลังเกิดขึ้นมึงแน่นี่ เก็บมือแล้วก็ตาน้อย อืม พุ่นน่ะ แม่นี่จ้ะ มันเล่าคักหลาย สุดยอดเลยสุดยอดเลย ทางมันเป็นน้ำ ยังลงไปก็สิตกหลุมบัวไปที จมขี้ตมไม่ไผมาเอาขึ้นเด้อนะ <laughs> ไงนี่จ้ะที่ ทางเปาะเปาะ สุดยอดเลยเว้ยปุ่นน่ะ เฮ้ยอวบงามหลาย เปาะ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  บ่สิมาพ้อมาพ้อเป็นป่าเป็นดง บ่สิมาพ้อ ขี่รถเลาะหาเป็น ขามอำเภอก็บ่พ้อ ขี่รถมืดมือก็บ่พ้อ ถ้าบ่พ้อนะ เทื่อแรกที่จอยเจอเป็นดงขนาดนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะ เอายาวๆแบบนี้ล่ะ สั่นนะปล่อยเพิ่นไว้มื้อหน้าเฮามาก็สิพอดีพอดีแหน่พุ่นน่ะ แม่นเรางามคักหลาย อืม เอายาวๆแบบนี้ อืมเบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ ต้องแบบนี้จ้ะนี่ อืม พุ่นน่ะ ต้องแบบนี้ล่ะค่ะ นี่สุดยอดเลย พี่สวรรค์เป็นปะน้องจอยจะไปเก็บแล้วมารับพี่ด้วยเพิ่นโอ้ อยากไปรับเราอยู่หั่นละแต่ว่า เบิ่งเวลาใส่แล้วมันบ่มันบ่มันบ่ได้แม่จ้ะ มันบ่ได้ เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิบ่ว่าง ก็สิพากันกิน ข้าวกินน้ำม่วนหัวกันวันเสาร์ จวดอีหลี สุดยอดของความสวย ยังไงนี่ เปิดออกให้เบิ่งคักๆเลยนี่จ้ะ พูนน่ะ สุดยอดอีหลี สันๆนี่สิเก็บปล่อยเพิ่นไว้ นี่นะเขาก็มาเก็บอีกนี่ ต้องเอาแบบยาวๆแบบนี้นี่ อวบๆแบบนี้นี่โอ้เลือดอีหลี เฮายุ่งนี่แม่ บอกว่าอย่ามาตอมมาตอม แห้งบอกก็แห้งตอมพุ่นน่ะกำลัง อีหลี ฝรั่งก็สิว่าแต่ก่อนนี่ ป่าหญ้า ป่าสีเขียว เดี๋ยวนี้แปลนเอิดเติด <laughs> นี่แปลนเอิดเติด ไปจังไดก็ว่าแปลนเอิดเติดที่เขา เขาเจ้าก็สิว่าอยู่หั่นล่ะ ซุมหัวดำนี่เก็บกินดีขนาด <laughs> ว่าหญ้าปานใดก็ยังพากันเก็บกินอยู่ก็สิว่าแต่ <laughs> แหมนี่จ้ะ ดังโปะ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  ไปแกงส้ม เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเด้อจ้าเด้อ สุดยอด สุดยอดอีหลีมากพี่ ยอดสุดยอด ซุมนี้หน่อยนี่ มื้อหน้าเฮามาก็พามาเก็บกีเอ้ยเก็บเอา เก็บเอาซุมยาวๆนี่ก้อนนี่อวบๆนี่ นี่ ไม่ได้ถือว่าแก่จ้ะ ซุมนี้หน่อยก็ปล่อยไว้ นี่ไงนี่ เบิ่งแน่นี่เบิ่ง สุดยอดเลยนี่ เลิศเลิศเลิศโอ้ย เป็นแบบว่า ตื่นตันใจภูมิใจที่เจ้าของมาเจอเป็นดงจังสี่พ่อแม่พี่น้องเลย แบบว่าสิกรีดก็กรีดบ่ออก เอา สุดยอดเลยเบิ่งนั่นนี่ บ่อยากปากบ่อยากเว้า อึ้งอึ้งอึ้ง มันนั่งงงในดงอยู่ ผักกูดจ้ะจ่อย <laughs> เป็นดงเลยว่าสั่นเถาะ สะใจอีหลี อืม สะใจจริงๆ โอ้ยงามคัก มาเบิ่งตรงนี้จ้ะนี่ แต่แม่นเราคักหลายนี่เบิ่งแน่นี่ เบิ่งเราดูนี่ พุ่นน่ะ ความอวบความสวยของเรานะ นะ เอาลงไปต่อเต้าเกาเจ้าอ่ะ เบิ่งแน่จ้ะ จะแม่นเรางามคัก อืม พุ่นน่ะ มันอวบ มันสวย สุดยอดบ่พุ่น เฮ้ย มาทางพี่ดู โอ้โห ทางนี้ก็เหลือเกิน เหลือเกินอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือเกินอีหลีพุ่นน่ะ เฮ้ย นี่ไงนี่ พุ่น ดังโป๊ะเลย อืม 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 นี่หน่อยนะเอาไว้อีก นี่นี่คุณน่ะ โอ้โห บ่อยากผาก กินเข้าไป ไทยเวียดนามไทยฟิลิปปินส์ พุ่นน่ะกำลังเกิดเป็น สั่นเป็นสั่นเบียดกันขึ้นมาอยู่พุ่น บ่ต้องย่านมันดับแนวเลยจ้ะเด้อ บ่ต้องย้านมันดับแนวพุ่นน่ะ มึงแล้วเนี่ยออกให้เบิ่งคักๆนี่ ความสวยความอวบของเพิ่นน่ะ มึงดูนั่น อืม อืม ความสวยความอวบ สุดยอดของความสวย สวยงามอีหลี เอ้าต่ำกล้องเจ้าของ โอ้โห ทั้งพี่ก็ใช่ย่อยพี่ โอ้โห อึ้งไปเลยอึ้งไปเลยพุ่นน่ะ พุ่น เห็นบ่พุ่นน่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ พุ่น เป็นดงอยู่พุ่นจังได้จังเก็บหมด โอ้ย ในป่าในดงคนก็มาย่างออกกำลังกายอยู่เด้อ เด็ดปะจ้ะ เอายอดนี่จังบากกัน โอ้เลิศอีหลี เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นนะ ที่แม่นลอกคักหลายพุ่นนะ เฮ้ยพุ่นนะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเด้อจ้ะเด้อถึงสวัสดีปีใหม่นำล่ะจ้ะพุ่น แหน่เบิ่งแหน่ โอ้ ภาพนี้เอาภาพนี้ซะก่อน เลือดอีหลี นี่นี่โอ้ย คุณน่ะ สุดยอดสุดยอดตรงนี้นี่ น่ะถ่ายแล้วก็อดเอาบ่ได้เห็นบ่น่ะ โลภมากเห็นบ่น่ะ โอเคจ้ะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพุ่นน่ะ อุ้ยกราบลาไปด้วย ยอดผักกูดอวบๆสวยๆของเฮานะจ๊ะเนาะอุ้ยเลิศอีหลีบ๊ายบายค่ะ